แม่แช่ม ดีใจเหลือเกินที่ได้พบหน้า แม่คุณ นี่ลูกสาวหรือนี่
ค่ะ พลอย กราบคุณป้าคุณน้าซะสิลูก
อุ๊ย น่ารักซะจริง สวยเหมือนแม่เลยนะคะคุณ
ระหว่างนั้น
อุ้ยอะไร
ข่าวที่แม่แช่มกลับเข้าวังก็ค่อยๆกระจายออกไป
แหมคุณ
ข้าหลวงเสด็จหลายคน
ลูกไม้ก็ต้องย่อม
ทยอยกันเข้ามาในห้องคุณสาย
สิคะ
บางคนก็มาจากที่อื่น ซึ่งแล้วแต่เป็นเพื่อนฝูงกันของแม่แช่มทั้งสิ้น
นั่นแหละค่ะ พลอยอ่ะเขาเป็นเด็กเรียบร้อย
เมื่อเห็นหน้าเพื่อนฝูงเก่าๆ
นิสัยขี้อาย
แม่แช่มก็ดูเหมือนจะลืมความทุกข์ทั้งสิ้นที่ผ่าน
ค่ะ
ก็ต้องมาถวายตัวเราสิท่า
มา พลอยสังเกตเห็นว่า
อายุอานามเนี่ยก็คงเยอะแล้วนี่คะ
แม่แช่มเปลี่ยนเป็นคนละคนกว่าเมื่ออยู่ที่บ้าน
ก็ จ้า
พอเข้ามาอยู่ในวังได้ไม่กี่ชั่วโมง
นั่งเย็บกันเพลิน
แม่แช่มก็กลับเป็นสาวกระชุ่มกระชวยขึ้นทันที และทุกคนที่มาหาหอมกรุ่นไปด้วยกลิ่นอบกลิ่นร่ำ นั่งที่ไหนก็หอมติดกระดาน ผมใส่น้ำมันหวีเรียบ แต่ละคนขัดสีชวีวันร่างกายตนมาแล้วอย่างยอดเยี่ยม และคอยจับฟังทุกคำพูดของแม่แช่มด้วยความเลื่อมใส
สวยไหมพลอย <laughs> มาอยู่กับป้านะวันหลังป้าจะสอนทำให้ แม้แต่ห่วงว่าพอคุ้นกันเข้าแล้วก็จะซนเหมือนแม่นะสิ
ค่ะ อะไรไม่ดีอ่ะก็ซัดมาให้อีฉันเถอะค่ะ ลูกเต้ามันจะหมดความนับถือก็คราวนี้นี่แหละ
อ้าวแม่ละไม เสด็จท่านทรงบรรทมตื่นแล้วหรือยัง
ตื่นนานแล้วล่ะค่ะ อีฉันกำลังจะไปเรียกเครื่องพอดี
อ้าวเออถ้าอย่างนั้นรีบไปเลยไป
ค่ะคุณ
เออแม่แช่มเรารีบขึ้นไปเฝ้าเสด็จกันตอนนี้ดีกว่านะเฝ้าตอนเสวยนี่แหละกำลังดีเราจะได้ชวนคุยให้ท่านเสวยได้
ทอดพระเนตรเห็นฉันคงกริ้วตายเลยล่ะ
อ้าว พลอยเดี๋ยวพลอยถือพานเองนะเพราะว่าพลอยจะต้องเป็นคนถวายตัว
พลอยเริ่มใจเต้นด้วยความประหม่า เพราะแม่แช่มเล่าให้พลอยฟังตั้งแต่จำความได้เสมอว่าเสด็จทรงเป็นยอดแห่งความนับถือเคารพบูชาของแม่แช่ม วันนี้เป็นวันแรกที่พลอยจะได้เฝ้าเสด็จ อีกสักครู่ก็จะได้เห็นเพราะเสด็จประทับอยู่ชั้นบนของตำหนัก ห่างกันด้วยบันไดไม่กี่ขั้นนี้เท่านั้นเอง
พาใครขึ้นมาล่ะฮะสาย นั่นแช่มใช่ไหมอะไรกันนั่นน่ะถามทีกราบทีเป็นยังไงบ้างฮะแช่ม หายหน้าหายตาไปตั้งไม่รู้กี่ปีเพิ่งจะโผล่หน้ามาเนี่ย ข้าน่ะคิดว่าเจ้าตายไปแล้วนะเนี่ย
วันนี้พาลูกมาถวายมั้งคะ
เด็กนั่นน่ะเหรอลูกสาว
มั้งคะ
ข้าน่ะเห็นเจ้าวิ่งเล่นอยู่แถวเนี้ยตั้งแต่ยังเล็กๆแล้วเจ้าก็หายไป กลับมาอีกทีนึงก็หอบเอาลูกมาให้ข้าเลี้ยง พวกเจ้าเนี่ยเลี้ยงไม่รู้จักโตซะจริงๆเลยนะ ตัวหายไปลูกก็มาแทนแล้วเป็นยังไงล่ะ อยู่ดีๆไม่ว่าดีอยากจะออกไปมีผัว แล้วก็ยังไปเป็นเมียน้อยเขาซะอีกไงแล้วที่มาเนี่ย ผัวไล่มา หรือว่าอยากมาเองเหรอฮะแช่ม
มาเองมั้งคะ แต่เขาก็ไม่ได้ห้าม
อืม เจ้าเนี่ยก็ยังพูดเก่งเหมือนเดิมนะ แล้วลูกน่ะชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ล่ะ
ชื่อพลอยมั้งคะ อายุสิบขวบ
ไหนพลอย เงยหน้าขึ้นมาสิ นั่งหมอบก้มหน้าเป็นลิงลมไปได้
พลอย เอาดอกไม้ธูปเทียนไปถวายตัวท่านสิลูก ยังอายอยู่มั้งคะ ไม่เคยออกจากบ้าน เพิ่งออกวันนี้
ก็ดีแล้วล่ะ ถ้าเก่งเหมือนเจ้าเมื่อตอนเด็กๆเนี่ย ข้าก็คงจะเข็ดอยู่เหมือนกัน กลัวว่าจะเลี้ยงมันไม่ไหว เข้ามาใกล้ๆสิพลอย ดูสิกรวยดอกไม้ก็ยังไม่ได้เปิดเลย เปิดกรวยดอกไม้ก่อนสิพลอย ส่งผ่านขึ้นมาสิ ดูสิยังไม่ประสาเลย ไม่รู้ว่าจะคุ้นคนยากหรือง่ายก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวก็จะมากลัวข้าเห็นข้าเป็นยักษ์เป็นมารอีก อยู่ด้วยกันน่ะอย่ากลัวกันนะพลอยนะ ไหน ดูหน้าหน่อยสิ อืม หน้าตาน่าเอ็นดู สวยกว่าแม่ซะอีกแน่ ผิวพรรณนี้ก็ดีดีสมเป็นลูกพระนามพระยา แช่ม ให้ข้าแล้วนะให้ข้าให้ขาดนะ เดี๋ยวก็จะมาเอาออกไปอีก โตขึ้นน่ะก็จะหาผัวให้กันเท่านั้นไป
โธ่ไม่ทำหรอกมังคะถวายเด็ดขาดแล้วแต่จะทรงพระกรุณาชุบเลี้ยง ถ้าหากหม่อมฉันเข้ามายุ่งแล้วก็แล้วแต่จะทรงลงพระอาญาทีเดียว
อืมเจ้าเนี่ยก็ดีแต่พูด แม่ลูกกันน่ะจะไปตัดขาดกันได้อย่างไรล่ะ ข้าน่ะก็คอยเลี้ยงให้โตเท่านั้นแหละ ว่าไงล่ะพลอยหืม
เครื่องเสวยมาแล้วมังคะ
สาย
มังคะ
ตอนบ่ายเนี้ยจะมีสวดมนต์บนพระที่นั่ง ข้าว่าจะขึ้นไปสักหน่อย ไม่รู้ว่าเสด็จตำหนักบนน่ะจะไปด้วยหรือเปล่าถ้าไปด้วยเนี่ยข้าก็จะขึ้นไปรับไปด้วยกัน
อ๋องั้นเดี๋ยวหม่อมฉันจะให้ไปทูลถามให้มังคะ
แม่มาลัยมาจากตำหนักบนมังคะ
แหมรวดเร็วทันใจข้าดีนะ
สวดมนต์เย็นบนพระที่นั่งบ่ายวันนี้มังคะ เสด็จให้มาทูลเสด็จว่าจะเสด็จหรือไม่เสด็จถ้าเสด็จจะเสด็จเสด็จก็จะเสด็จด้วยมังคะ
พลอย คงจะไม่เคยได้ยินภาษาชาววังละสินะ อ่ะ ไหนพลอยลองบอกแม่มาลัยสิ ว่าเสด็จให้ไปทูลเสด็จ ว่าเสด็จจะเสด็จ ถ้าเสด็จจะเสด็จด้วย เสด็จก็จะดีพระทัยมาก